จริงๆแล้วนะคะ มีอีกแบบหนึ่งที่เป็น ความลับสุดยอดของทาง Gorilla แล้วเขาก็แอบเปิดเผยให้ไออุ้มรีวิวได้รู้กันแล้วนะคะ กับเจ้า กระจก ของ iPhone หก Plus นะคะ แบบพิเศษจะพิเศษยังไงนั้นนะคะ คือว่า ปกติเนี่ยเราจะเห็นว่ากระจกเนี่ยมีอยู่สองแบบ คือแบบที่เป็นแบบนี้นะคะ คือในส่วนของที่ไม่เต็มจอใช่ไหมคะ แล้วก็มีรุ่นใหม่ที่อุ้มบอกมาคือออกมาแล้ว คือกับรุ่นที่มีลักษณะเป็นเต็มจอนะคะ ตอนนี้ก็จะมีเฉพาะของ iPhone หก เดี๋ยว iPhone หก Plus อีกไม่กี่วีคจะเข้ามานะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่กำลังจะมาในปีหน้า อันนี้คือขายปีหน้าเลยนะคะ จะเป็น แบบพิเศษ จะพิเศษไงงั้น เดี๋ยวเรามาติดกันเลยดีกว่านะคะ ตัวแพ็กเกจนี้ก็จะมาแบบดีอย่างดีแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีตัวช่วยติดด้วย คือเราจะติดได้ง่ายขึ้นนะคะ นิ้วก็เป็นการติดครั้งแรกเลยค่ะ ยังไม่เคยติดเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมาลองก่อนดีกว่า ก็อุปกรณ์นะคะ ก็จะมีพวก อันนี้ยังไม่ final นะคะ จากทางจากทาง Gorilla เดี๋ยวก็คงจะจะมี เดี๋ยวพอได้ตัว final จริงๆแล้วเนี่ย จะเอามารีวิวให้ดูกันอีกทีนึง แต่ว่าอันนี้อุ้มเอามา ลองติดให้ดูกันก่อนนะคะ ถือว่าเป็นคนแรกในประเทศไทยเลยที่ได้ติดนะเนี่ย อ่า นี่นะคะ ก็อุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้คล้ายๆเดิม เดี๋ยวอุ้มลอกอันเก่าทิ้งก่อนนะคะ ลอกอันเก่าเก็บก่อน ฟืบ พอลอกเสร็จนะคะ เราก็เอาเจ้า ผ้าแอลกอฮอล์ตัวนี้นะคะทำการเช็ด ผ้าก็จะหนืดๆนิดนึงนะคะทำการเช็ดให้เรียบร้อย เช็ดเสร็จปุ๊บก็เอาผ้าแห้งนะคะ เช็ดให้เรียบร้อยเช่นกัน เช็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เรามาทำการ ดึงฝุ่นออกดีกว่าว่ามีฝุ่นอะไรติดอยู่ไหมนะคะ ก็เอาแผ่นนี้ แผ่นนี้นะคะทำการดึงฝุ่นแตะออกนะคะ จริงๆเราก็ควรจะแตะ ออกให้หมดนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่มีปัญหามารบกวนตอนติดว่ามีฝุ่นอยู่หรือว่ามีฝุ่นที่เรามองไม่เห็นนะคะ ก็แตะแตะให้หมดทั้งตัวเครื่องเลยค่ะ นี่ พอเราแตะเสร็จปุ๊บนะคะ เอาให้หมดนะคะ อย่างเราเล็งๆแล้วหมดแล้ว ทีนี้ที่ตัวนี้ค่ะ อุ้มก็ทำการดูที่เลขหนึ่งตัวนี้นะคะ คือมันจะมีเป็นเคสมาให้แบบนี้เลย ก็ทำการดึงเลขหนึ่งตรงนี้ออกค่ะ ดึงออก ดึงเสร็จปุ๊บนะคะ ขอแตะอีกทีหนึ่งเห็นฝุ่นนิดนึงนะคะ พอดึงเลขหนึ่งปุ๊บก็ทำการประกบลงไปเลยอย่างนี้ ปึ๊บ เนี่ยค่ะทำการประกบลงไป แบบนี้เลย แล้วก็วิธีการสุดท้ายค่ะคือการดึงแผ่นตรงนี้ออกนะคะดึง ปึ๊บดึงออกไป ปึ๊บ นะคะดึงเสร็จปุ๊บก็ ทำการกดให้เรียบร้อยค่ะ นะคะ เสร็จแล้วก็ถอดเคสออนนี้ออกเลยค่ะ ปึ๊บพอถอดเคสเสร็จปุ๊บนะคะก็ รูดตรงนี้ค่ะเอาผ้านี้ก็ได้นะคะเช็ดนะคะหลังจากที่ไล่ฟองอากาศหมดแล้วเราก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้เครื่องอุ้มได้ติดกับติดเจ้ากระจกนิรภัยจาก Gorilla นะคะตัวนี้จะขายในปีหน้าแบบเรียบร้อยเต็มจอแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะข้อดีของการติดแบบนี้ค่ะจะเห็นได้ว่าขอบข้างๆนี้นะคะมันจะ มุม คุมลงไปนะคะถึงตัวเครื่องเลยทีเดียวค่ะนี่นะคะ รอบๆทั้งหมดเนี่ยจะถูกคลุมไปให้กลายเหมือนเป็นแผ่นเดียวกับเครื่อง iPhone หก หรือ iPhone หก Plus ของเราเลยนะคะส่วนความละเอียดของหน้าจอเนี่ยก็คือ จะเป็นระดับคุณภาพเดียวกับกระจก Gorilla ทั้งหมดนะคะก็จะเป็นกระจกจากอาซาฮีนะคะแล้วก็ป้องกันแรงขีดข่วนให้ถึง เก้า เอช นะคะก็ตัวนี้ coming soon เนาะเป็นปีหน้าเอาอันนี้เอามาให้รีวิวให้ดูกันก่อนเป็นเซอร์ไพรส์นะคะตัวนี้จะเห็นได้ว่าตรงนี้ดีมากทำให้เวลาสัมผัสอะค่ะ ข้อหนึ่งเลยคือจะไม่เหมือนกระจกเต็มจอยี่ห้ออื่นนะคะที่เป็นลักษณะของปิดทั้งหมดในตอนนี้เพราะว่า มันจะมีฝุ่นเข้าตามมุมตามขอบนะคะเนื่องจากว่าจอด้านในของ iPhone เนี่ยมีความโค้งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังไงก็ปิดไม่หมดนะคะแต่ตัวนี้ก็คือจะปิดลงมาเลยทำให้ไม่มีฝุ่นเข้าไปได้นะคะตัวนี้แล้วก็จะสามารถทำให้ใส่เคสพวกเคสที่มีปิดขอบได้ง่ายขึ้นด้วยอันนี้ราคาน่าจะสูงขึ้นกว่าที่ขายปัจจุบันขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะแต่ก็ เดี๋ยวรอดูปีหน้าอีกทีนึงว่าจะอีกไม่กี่เดือนนะคะก็จะได้เห็นกันว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างกับเจ้า Gorilla ตัวใหม่